I need a weapon.
รถมอไซค์ เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
Watch out!
เชี่ยมึงหนีไปไหนน่ะ
ขับลงไปขวาใต้เนิน
มันบอบแล้วเนี่ยมันหนีไปไหนอ่ะ
ไปมาละมาละ มันจอดมันจอด
แล้วผมได้ยินเสียงรถจึกหนึ่งวะ
โอเค
เอ๊ะมันขับอีก ขับลงไปเลย
Watch out!
นู่น เอ้ยหนีไปไหนวะ
อ๋อมันจอดอยู่ล่างหน้าผม
เอ้ยเพิ่มลงไหม
จอดอยู่ใต้เนิน
เฮ้ย
ออกไป
อันตัวเราถึงมีกระสุน
เป็นปลาระเบิดใส่อ๋อ
ใช่ใช่ผมปาผมปามันอยู่ใต้ เนิน
Watch out! Watch out!
ได้หน่อยได้หน่อย นี่ไง
น้อยหนาไปแล้วนะ
ขับมอไซค์ออก
มันจะไปช่วยเพื่อนเนี่ยเนี่ยน้อยหนาเรา
เฮ้ยพี่เห็น
หล่นรถ
นี่ไงหัวเครื่อง
ใช่
ไม่ใช่หัวเครื่องอันนั้นเครื่องอะ ข้างเครื่อง
อ้าวผมไม่ได้คิวเหรอวะ อ๋อพี่เขายิง
น้อยหนาไปหมด
อ๋อน้อยหนายังชื่อผู้หญิงแล้วเปล่า ยิงคมคม มีอีกเหรอ
อ้าวมีอีก เหรอ
Watch out!
มีอีกมีอีกมีอีก น้อยหนากำลังปาระเบิด
น้อยน้อยหนาหรือปลาน้อยหนา
เอ้ย
อืม
นี่บอกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห นี่
ผมปาไฟให้ผมปาไฟให้
ใจเย็นๆนะ เอ้ย เฮ้ยโอเค มาหลังเพื่อนมาหลังใช่ปะน่าจะบอดปะ
Watch out! Awesome.
บอด
ยิงรอเลย <laughs> ยิงรอ ถ้าเป็นคนมันก็ตายเหมือนเดิมเมื่อกี้อะ
โอ้น้อยหน่า น้อยหน่ารอดเสียน้อยหน่าบอกอยู่ข้างนู้นน่ะ
อืม
Awesome.
น้อยหน่าเสีย เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห เร็วโพส
โอ้ยเป็นผู้หญิงที่ยิงคมนะเนี่ย
เป็นผู้หญิงที่ยิงคมนะเนี่ย สภาพ โค้ดความไวยังไม่ได้ทำมาเลยอะ ผม
เป็นเอี่ย
ยังน็อกอยู่นะเอ๋น่าจะเหลืออีก
ใจเย็น
ได้ไหมทำชน
แหวะ อีกคนหรือ
อ่านรถดีกว่า
มันยังเนาะอยู่ไม่ใช่เหรอตัวสุดท้าย
อืมหารถดีกว่า
เฮ้ย มาเสียงมันแบบรถข้างนอกเลย ประชาชน ทำหน้ารถตู้
มันมีกล่องตัวนี้ตัวที่พี่บูมยิงตัวแรกอ่ะ
อืม น่าจะ มันรถไปไหนหมดวะเนี่ย
นี่น้ำมันให้ผมเก็บไว้
รับคอยด้วยคอยอยากไปด้วย คอยบ่อยากเดิน
กำลังจะเพื่อนกำลังเอาแวนเฮลซิงมาแล้ว
อืม สวัสดีครับ เฮ้ยขับรถคันนู้นดีกว่า อยากนั่งรถตู้อ่ะ
เฮ้ยไม่ยิง
เฮ้ยมันยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะนี่
อยู่
ยิงคนหรือผม
ไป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 
นู่นนู่นนู่นฮะตึกขาวริมผาเลย ตึกขาวอ่ะมักเหลืองเลยฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอือหือสักกะมา โอ้จะตาย
เอาหลังมีด้วย
ตายแล้ว วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
มันก็ปูนเหรอพี่
โอ้โหแตกมีวิ่งเข้าบนก็ เฮ้ยอยู่หน้าเนินอยู่หน้าเนิน
โอ้โหลูกซองเหรออ๋อตัวสุดท้าย
อือหือ นี่ไงตัวสุดท้ายไง สีเหลือง
ครับครับครับ
มึงเล่นลูกซองเลยเหรอ
รอบทำร้ายกูอีกตัวนึงอีกทนายอีกตี้หนึ่งนะข้างหน้าเพื่อนเนี่ยใช่มีคนปะ
ตอนนี้เงียบเลยครับ
ใช่ใช่ใช่มันมีอีกที่เนี่ย
ดักรอยิงเลยเนี่ย
อ๋อรถ
อ๋อมันอยู่ ใจเย็นอยู่ใจเย็นผมได้ยินเสียงมันตึกหนึ่ง
Watch out!
ครึ่งหนึ่งอะ
เออ
ใน
คัน
ข้างๆเพื่อนเนี่ย
ใจเย็นครับ ใช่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  ได้ยินเสียง
ตอนนี้เต็มแล้ว
เราทำไม่ขึ้นแต่ได้ยินเสียงตีนมันวิ่งเมื่อกี้
ครับ ที่ใหม่นะเนี่ยอันนี้ระวังเนี่ย
อุ้ย ตรงนี้อยู่ตรงนี้อือหือ
Watch out!
สภาพ
ดูผมเล่นนะ
อ๋อ ระวังใจเย็นมันขึ้นมาอีกแล้วนี่แหละ
เอ้ยมันยิง
นี่ไงขึ้นมา
ไอ้ ไม่เดียว น่าจะเพื่อน
เคลียร์บนตึกกันดีกว่า
ตัวนี้
แต่ผมไม่มั่นใจนะมันได้ยินที่หัวใจเย็นนะมันได้ยินเสียงเหมือนเสียงเท้าอ่ะผมไม่รู้บักหรือเปล่า
โหถ้า
Awesome.
ลองดูได้ ไม่น่าจะมีนะ
โอเคครับ
น่าจะอยู่ตึกนั้นฮะ เพื่อนมาอยู่ด้านซ้ายไกลๆเมื่อกี้เนี่ย
ด้านซ้ายไก่ เอส แอล อาร์ ยิงมาหรือ เอส เค เอส เมื่อกี้
โอเคเก็บเสียง
ส่งไม่ออก
ตกปึ๊บ
ที่จะฆ่ามันนะ
Watch out!
กำแพงนะพี่บุ๋มเมื่อกี้
เอาตัวนี้ก่อน หนีแล้วตรงเนี้ย
ไปไหนอะ
เงียบเลย หนีไปแล้ว
เฮ้ยเข้าหัวไม่น็อกก่อนเอา
ชัวร์เลย
ดี
Watch out!
เอ้ย สะกิดแล้วก็หนีไอ้พวกเวร
กำแพงเดิมป่ะพี่
ใช่ครับอยู่ใต้เนินเหมือนเดิมเลย
โอ้รถเข้าไปทิ่ม
นี่ครับสวัสดีครับ
แม่งเด็กขี้อ่ะ
ซ้ายมือ ซ้ายมือ
สัตว์นิดเดียวเอง มันมาทิ่มผมพี่
เพื่อนมันเกือบร่วง
มาตัวหนึ่ง
เจ็บตัวขวาเจ็บปะเจ็บตัวใกล้น่ะ
น็อกน็อกน็อก
สวยเจ็บจัด เข้ามาอันเข้ามา
มาเห็นสองตัวนะ มาแล้วตัวนึง
นี่ไง
เข้ามาเข้ามานี่เข้ามานี่ เดี๋ยวผมช่วยเอง
น็อก
สวย
สวย
ไงตัวที่ยิงรอบแรกอะ ตัวที่ยิงกันอยู่รอบแรกไกลจริง
ไอ้เก่งอะซอตายไปสองเลยอีกสอง
แม่งหลบไม่ทัน
เหลืออีกสองไม่ใช่ไม่แอบชัวร์กูไม่มีคนโดนลากเข้ามา
มีตัว S L S K S วันไหนไม่มีวะ
อืมระเบิดห่าง
นี่ครับตัว เอส แอล อาร์ ที่มันยิง
มาออกจากเมืองนี้เถอะ มันเริ่มไม่ปลอดภัยละ
ได้กลิ่นตุตุ
อืม
คันก็เต็ม
โอเค
นี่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 วัน
นี่เหรอพี่ผม
นี่
นี่ไงนี่ไง
เจอสโมกข้างหลัง
สโมกขึ้น
โอ้ยเหี้ย หลังคานะโอ้ยข้างบนข้างบนข้างบนระวังข้างบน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  หลบได้อยู่ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเลยนั่นแหละหัวโผล่อยู่แพมแพม
เอส แอล อาร์
โอ้ยตรงนี้ไม่สวยเลย มันจะอ้อมปักกี้ปักกี้มันจะอ้อม ยินเสียงปักกี้อยู่ โอ้ยหลังมาอีกตรงนี้ไม่สวยแล้วไปเถอะ
ต้องไปต้องไป โอ้โห
ไปก่อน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 
รถพังเลย
โอ้ไปขึ้น โอ้โหขึ้นไปที่แล้ว
ไอ้
ลงรถลงรถ มานี่เดี๋ยว
ต้นไม้พี่ผม
ร้อน เดี๋ยวพี่อ้อม
Awesome.
มันขึ้นเขา
อืมข้างบน โอ้สวนรถไฟ พี่เล่นก่อนพี่เล่นก่อนเลย
เจ็บอยู่นะไม้อะ
ได้ไหม ผมมีสโมกกับตัวผมอะ
มันโดนจับแล้วอัน
สโมกไปแล้วพี่สโมกเดียว ไม่ตัวข้างบนไปไหนวะ
โคลตี้กันมั้งน่ะข้างบนนั่นน่ะ
เอสแอลอาร์
ปั๊มจะตาย สองตัวอัน
พวกมีมัมมี่ตัวหนึ่งกับ มีมีปะ
Watch out!
นะหลังใหม่
Watch out!
เจ็บที่ ผายอ่ะ
Watch out!
ค่อยๆถอยมาเรื่อยๆได้ป่ะ
ตายแล้วพี่
เจ็บ ปั๊มสองตัว
โอเคพี่
ระวังระวัง
โอ้โหมีก่อนแล้วรอบนี้
ทำไม่ได้นะเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วเราต้องเข้าวง เดี๋ยววิ่งไปหารถให้
ดีนะไอตัวอ้อมหลังมาแม่งหลุด ตำแหน่ง
เดี๋ยววิ่งรถ
ไม่มีตำแหน่งครับผมไม่ได้ ผมไม่ได้แข่งแล้วทุกคน
เอาหัวขาด
โอ้ยสวย โอ้ยกูนั่นน่ะใช้สไนคมด้วยอ่าของจริง
จริง
สามสี่สามหรือเปล่านะ สี่สามหรือเปล่านะ
เอ็ม เค ว่ะ
ไม่มือชา
Marked a location.
น่าฟักนะพี่
น่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละ นั่นไง
เออใช่พี่
โอ้ยขึ้นไปช่วยไม่ทันนะ
Watch out!
กำลังขึ้นไปนะครับ
นอกพี่
สวยอะ
หมดพี่
ข้างหลังยิงมาเมื่อกี้เนี่ย
ฝั่งไหนพี่บูม
ไม่รู้อ่ะ
Marked a location.
มาเจอ
Watch out!
นู่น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  ซ้ายมือน่ะที่ที่เราอยู่เมื่อกี้เนี่ยเนินที่เราอยู่อ่ะ
เนี่ยนะเมื่อกี้โผล่หัวมา
หัวแตก สองตัวเลยตรง นู้นกับตรงนี้ครบแล้วสองตัว
Watch out!
มือชาผมดาวติดห้าดวงครับ
โอ้โหแม่งมีรถเดี๋ยวต้องเดินไป
แผนสามครับ แผนหนึ่งหรือเปล่าวะแผนหนึ่งเนี่ยผมควบคุมแผนหนึ่ง
เนินนี้ตัวนั้นชุด
Watch out!
ใช่
ชมพู
โอ้ย สวยโอ้โหอย่างคมอะครับน้อยหน่า
ไอ้พวกนี้มันไม่ขี่รถหรอ
ใช่พี่ก็ไม่ขี่รถด้วยเหลือตัวเดียวนะข้างขวา
Watch out!
เอ็นเคสั่งลุยแล้ว
เฮ้ยชุบเสร็จแล้วด้วย
โกไปพี่บูม ซ้ายเนินพี่บูม
ล็อกหนึ่ง
ตัวหนึ่งซ้ายเนิน
นะ
โอ้
เออ
สวย ไม่ต้องเล่นแล้วกูเกมนี้
<laughs>
We're the best.
ยิบหมายไม่ได้ทำอะไรเนี่ยได้ทำแต่ข้างบนอะ
โอ้โดนโดนนี่น้อยหน้าแบกนะครับ
จะแบกอะครับ มาปีบีให้เพื่อนร้อยห้าสิบคน โอ้